ใครหิวต้อง save คลิปนี้ไว้เลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยป๊อปจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่ต์กินกันได้แบบไม่อั้นเลยนะ ในภาระไม่ถึง 1 ใบแดง ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองเนื้อนิ่มปากซอยราชบูรณะ 10 นี่เอง ซึ่งก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบน้ำตกเนาะที่เริ่มแรกเนี่ยเราต้องเลือกก่อนว่าจะเป็นหมูหรือเนื้อ คือถ้าเลือกเนื้อเนี่ยก็จะสามารถสั่งหมูได้ใช่ไหมแต่ถ้าเลือกหมูเนี่ยมันจะสั่งหมูได้อย่างเดียวสั่งเนื้อไม่ได้ พอเลือกได้แล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเลือกเลยว่าจะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาวจะน้ำหรือแห้งเนี่ยก็เลือกไปเถอะเพราะว่าเขาเติมได้แบบไม่อั้นเลยทีเด็ดอ่ะก็คือน้ำซุปของเขาเลยนะ เป็นน้ำซุปที่มีความเข้มข้นมากๆ จะมีความหวานๆนวลๆมีความกลมกล่อมที่ไม่รสจัดอะทุกคนสามารถเลือกได้2แบบเนาะคือแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดใช่ไหมแต่ถ้าให้ป๊อปแนะนำเนี่ยป๊อปแนะนำให้เป็นแบบเผ็ดดีกว่าเพราะมันจะมีความแบบจัดจ้านกว่ามากๆซึ่งถ้าใครที่กลัวเผ็ดนะเอาจริงๆอ่ะตัวป๊อปเองเนี่ยเป็นคนที่กินเผ็ดไม่เก่งเลยนะเป็นน้ำซุปเผ็ดอ่ะคือกินได้อร่อยเลยอ่ะก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะลองสั่งแบบเผ็ดดูคือมันอร่อยคือมันดีจริงๆในส่วนของตัวเนื้อนะปกติอ่ะที่ร้านเขาจะมีเป็นเนื้อสดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเขามีเนื้อออสเข้ามาด้วยทุกคนเนื้อออสที่นี่เนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมเนื้อมากๆเลยทุกคนจะมีรสออกหวานหน่อยๆแล้วส่วนตัวเนื้อสดนะจะมี texture ที่มีความนุ่มๆคือมันกินง่ายนะแต่ไม่ฉ่ำเท่าเนื้อออสเท่านั้นเองส่วนชามนี้เนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูและเคล็ดลับความอร่อยของป๊อปสำหรับร้านนี้นะคือเราอาจจะสั่งชามเผ็ดกับไม่เผ็ดมาใช่ไหมเราจะเอาสองชามนี้เนี่ยมาเทรวมกันความเผ็ดกับความหวานนวลเนี่ยบอกเลยว่ารสชาติที่ออกมาเนี่ยคือดีและอร่อยมากๆอยากให้ทุกคนได้มาลองสูตรนี้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราจะกินกันไปได้ทั้งหมดกี่ชาม
วันนี้นะฮะเรากินไปทั้งหมด เท่าที่ดูเนี่ยประมาณ 16 ชาม แต่ว่าเราจ่ายแค่ทั้งหมด 99 บาทเท่านั้นนะไม่เยอะเกินไปมากกว่านี้ เพราะว่าราคาก๋วยเตี๋ยวเขาบุฟเฟ่มาแล้ว ถ้าสมมติว่าใครสั่งหมูก็ 79 ถ้าใครสั่งเนื้อก็ 99 ใช่ไหมเออจ่ายเท่าเดิมไม่ต้องบวกเพิ่มยกเว้นพวกกากหมูกับน้ำอะไรเงี้ยไปกินแยกกันอะไรเงี้ย ก็ใครสนใจก็มาที่นี่ได้เหมือนกันนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวทองเนื้อนิ่มนะฮะอยู่ราชบุรณะซอย 10นี่เองมากันได้